Addis Ababa.
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในดินแดนอันไกลโพ้น มีเพื่อนสนิทสองคนอาศัยอยู่ในบ้านข้างๆกัน ชื่อของพวกเขาคือ เคและเกอร์ดา เคและเกอร์ดาปลูกดอกกุหลาบไว้ในสวนด้านหน้าของตน เพื่อเป็นการแสดงความรักต่อกันและกัน ดอกกุหลาบเหล่านี้จะโตไปพร้อมๆกับพวกเขา เมื่อถึงปลายฤดูใบไม้ร่วง ฤดูหนาวก็มาเยือน และบ้านเมืองถูกปกคลุมไปด้วยหิมะ ในระหว่างคืนอันหนาวเหน็บในฤดูหนาวเหล่านี้ ความสนุกสุดๆของเคและเกอร์ดาคือการเล่านิทานเทพนิยายของคุณยายของเกอร์ดา ความหนาวเย็นกับหิมะมาจากไหนคะ เกอร์ดาถาม
จากที่อันไกลโพ้น
คุณยายตอบและเริ่มเล่าเรื่อง
มีดินแดนที่ถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็งและหิมะ ราชินีหิมะอาศัยอยู่ในปราสาทน้ำแข็งตามลำพัง ซึ่งสร้างโดยเวทมนต์ของนาง ราชินีหิมะงดงามมากและมีความบริสุทธิ์ดังหิมะ
แต่ว่าราชินีหิมะมีหัวใจที่ชั่วร้าย และมีสิ่งลึกลับมากมายที่ถูกซ่อนไว้ในปราสาทเวทมนต์อันหนาวยะเยือกแห่งนี้ กระจกน้ำแข็งคือหนึ่งในสิ่งลึกลับ ด้วยการมองผ่านกระจกนี้ ราชินีหิมะผู้ชั่วร้ายสามารถมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ได้ณตอนนั้นเอง เกิดาเห็นราชินีหิมะจ้องมองพวกเขาจากข้างหลังหน้าต่าง เค คุณยาย ราชินีหิมะกำลังมองเราผ่านหน้าต่าง
ฉันว่ามันก็แค่แมวที่ยืนสั่นอยู่เท่านั้นแหละ
ราชินีหิมะมาที่นี่ได้จริงไหมคะ
ให้นางมาเลย ฉันจะโยนนางเข้าไปในปล่องไฟเดี๋ยวนั้นเลย แล้วนางก็จะเริ่มละลาย แล้วก็กลายเป็นราชินีน้ำแทน <laughs>
ด้วยการมองผ่านกระจกน้ำแข็ง ราชินีหิมะได้ยินสิ่งที่เคพูด
เจ้าจะโยนข้าเข้าปล่องไฟแล้วทำให้ข้ากลายเป็นราชินีน้ำงั้นเหรอ ฮะ เกล็ดน้ำแข็งจงมารวมกับพลังของข้าไปหาตัวเด็กคนนี้ซะแล้วจงทำให้ดวงตาและหัวใจของมันมาเป็นของข้าจงทำให้สายตาของมันชั่วร้ายกับทุกสิ่งรอบๆตัวมันและทำให้ความรักในหัวใจมันมลายหายสิ้นไปให้หมด
ราชินีหิมะสั่งกับเกล็ดน้ำแข็งของเธอ ทันใดนั้นเอง พายุหิมะก็เริ่มพัดเข้ามาที่หน้าบ้านของเกอร์ด้า เกล็ดน้ำแข็งเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วไปทางเกอร์ด้า ด้วยความสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น เคเปิดหน้าต่าง เกอร์ด้าร้องทันที เคหยุด แต่มันก็สายไปซะแล้ว
โอ้ยตาฉัน มีอะไรต่อยตาฉันก็ไม่รู้ โอ้ยหัวใจของฉันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ในตอนนั้นเอง คำสาปของราชินีหิมะก็เกิดขึ้นโดยเหล่าเกล็ดน้ำแข็ง สายตาและหัวใจของเขาโดนสะกด และเคก็ได้เปลี่ยนไปเป็นคนละคน เกอร์ด้าถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เคกลับตะโกนใส่เธอ
เปล่าซะหน่อยฉันไม่เป็นไร อย่ามาจุ้น
นี่เป็นเรื่องแปลก เพราะเคไม่เคยทำตัวหยาบคายกับเกอร์ด้าแบบนี้เลย เธอไม่เข้าใจว่าทำไมจู่ๆเขาถึงทำตัวแบบนี้ขึ้นมา การทำตัวหยาบคายของเคเป็นอย่างนี้จนถึงเช้าวันรุ่งขึ้น ขณะที่เคกำลังนำรถลากเลื่อนออกไปที่สวน เกอร์ด้าถามว่าเขากำลังจะไปไหน เขาก็โมโหใส่เธออีก เขากระโดดขึ้นรถลากเลื่อนและขับออกไป เกอร์ด้าวิ่งตาม แต่ก็ไม่ทัน ทันใดนั้นเอง จู่ๆราชินีหิมะก็ปรากฏตัวขึ้นบนรถลากเลื่อนของเธอ เคจึงตามเธอไป เกอร์ด้ายืนอึ้งและไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะพวกเขาได้หายตัวไปซะแล้ว ราชินีหิมะกำลังพาตัวเขาไปยังปราสาทน้ำแข็งของเธอ เกอร์ด้าเฝ้ารอคอยให้เคกลับมาที่หน้าหน้าต่างของเธอ วันเวลาผ่านไปหลายเดือน และฤดูหนาวก็สิ้นสุดลง แต่ก็ยังคงไม่มีวี่แววของเค เมื่อไม่สามารถรอต่อไปได้อีกแล้ว เกอร์ด้าจึงทำการตัดสินใจ ด้วยการนำเอากระจกเพียงบานเดียวที่คุณยายให้ เธอเดินทางออกตามหาเค เพื่อนรักของเธอ เกอร์ด้าผู้กล้าหาญเดินผ่านถนนมากมาย และถามทุกคนที่เธอพบว่าพวกเขาเคยเห็นเคบ้างหรือเปล่า สุดท้ายเธอไปหาที่ริมฝั่งแม่น้ำ เธอมองไปรอบๆ แต่ก็ไม่เห็นใครที่เธอจะถามถึงเคได้ เธอถามแม่น้ำ แต่ก็ไม่ได้คำตอบ ณ ตอนนั้นเอง นกนางนวลตัวหนึ่งบินมาข้างๆเธอ
แม่น้ำมีของขวัญให้เจ้าเสมอ แต่เจ้าต้องให้ของขวัญนางก่อน
เกอร์ด้าถอดสร้อยคอสุดที่รักของเธอออกมา และวางไว้บนผิวน้ำของแม่น้ำ ทันใดนั้นเอง ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น จู่ๆก็มีเรือลำเล็กปรากฏขึ้นตรงหน้าเธอ เกอร์ด้าคิดว่าแม่น้ำชื่นชอบของขวัญจากเธอ และนี่คือการตอบแทน ทันทีที่เธอกระโดดขึ้นเรือ เรือก็เริ่มเคลื่อนที่ไปได้เอง เรือนำเกอร์ด้ามาสู่ริมแม่น้ำอีกฝั่ง ที่นี่มีสวนลับที่เต็มไปด้วยดอกไม้หลากสีสันตามสายรุ้ง เกอร์ด้าไม่เคยเห็นสวนที่ไหนสวยขนาดนี้มาก่อนในชีวิต แต่มันมีอะไรบางอย่างที่ขาดหายไป ไม่มีดอกไม้ดอกใดที่มีกลิ่น ตรงอีกฝั่งหนึ่งของสวน เธอเห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังมุ่งหน้ามาหาเธอ เธอเป็นเจ้าของสวนแห่งนี้
ยินดีต้อนรับสาวน้อยผู้งดงาม
เธอทักทายเกอร์ด้าด้วยรอยยิ้มกว้าง แล้วทันใดนั้น เธอก็รู้ตัวว่าเธอได้กลิ่นจากดอกไม้ในสวนเธออีกครั้ง หนูขอโทษจริงๆนะคะที่บุกรุกเข้ามา เกอร์ด้าพูด
ไม่เป็นไรที่รัก มาเถอะสาวน้อย ฉันดีใจที่เจ้ามา นานแล้วนะที่มีคนมาที่สวนฉัน ไหนบอกสิ หนูมาถึงนี่ด้วยตัวเองเลยหรือ
เกอร์ด้าบอกหญิงสาวดอกไม้ว่าเธอกำลังตามหาเพื่อนชื่อเค และถามว่าเธอเคยรู้จักเขาบ้างไหม แต่หญิงสาวตอบว่านางเห็นแต่เกอร์ด้าคนเดียว
อย่างนั้นเหรอคะ เอาละงั้นหนูต้องรีบกลับไปยังถนน หนูต้องรีบหาเคให้เจอให้เร็วที่สุด
หญิงสาวดอกไม้ไม่อยากให้เกอร์ด้าไป นางจึงกุเรื่องโกหกขึ้นมา
หนูพูดว่าเคใช่ไหม เดี๋ยวนะ ฉันคงจะเคยเห็นเขาแถวๆนี้แหละ
เกอร์ด้าบอกนางทุกอย่าง และเมื่อหญิงสาวดอกไม้ได้ยินชื่อของราชินีหิมะ นางก็กังวลเป็นอย่างมาก
ราชินีหิมะ วิขอให้นางอยู่ห่างๆจากที่นี่เถอะ ก็เพราะนางนี่แหละดอกไม้ฉันหยุดส่งกลิ่นหอมมาหลายปีแล้ว
จากนั้นอยู่ดีๆหญิงสาวดอกไม้ก็อยากจะหวีผมให้เกอร์ด้า เกอร์ด้าไม่เข้าใจว่าทำไม แต่หญิงสาวดอกไม้ก็ยืนยัน เกอร์ด้าไม่รู้เลยว่านี่คือหวีเวทมนต์ หวีเวทมนต์ทำให้เกอร์ด้าลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอรู้ เหลือเพียงแค่ความสุขเท่านั้น แต่หญิงสาวดอกไม้ไม่ใช่คนชั่วร้าย นางทำไปเพื่อความสนุกเท่านั้นเอง เมื่อเธอตื่นขึ้นจากการหลับฝันหวาน เกอร์ด้าก็จำอะไรไม่ได้เลย ไม่แม้แต่ว่าเธอมาที่นี่ทำไมและมาได้อย่างไร แต่เมื่อเธอเห็นดอกกุหลาบบนหมวกของหญิงสาว เธอก็เริ่มจำเรื่องราวได้ ไม่มีเวทมนต์ใดที่จะขวางกั้นรักแท้ได้ เกอร์ด้าไม่รู้เลยว่าเธออยู่ในสวนนิทรามานานแค่ไหนแล้ว แต่อยู่ดีๆ ความทรงจำทั้งหมดของเธอก็กลับมา เธอกลับไปที่ชายฝั่งทันที เรือยังอยู่ที่นั่น แต่เธอก็ไม่รู้ว่าต้องไปทางไหนหรือต้องทำอะไร ขณะนั้นเองมีอีกาบินข้ามหัวเธอ มันพยายามจะบอกอะไรบางอย่างกับเธอ เกอร์ด้าจึงตามมันไป เธอตามอีกาไปสักพัก จนไปถึงทะเลน้ำแข็ง ตรงกลางทะเลน้ำแข็งมีเรือโจรสลัดที่ดูมีอายุแล้วจอดอยู่ ที่ซึ่งเจ้าอีกาบินไปเกาะ เกอร์ด้าพายเรือตามมันไปและขึ้นไปบนเรือในที่สุด นี่คือวิธีไปปราสาทของราชินีอย่างนั้นหรอด้วยเรือโจรสลัด เหล่าโจรสลัดปรากฏตัวขึ้นบนเรือ และหนึ่งในนั้นคือโจรสลัดสาวที่เข้ามาหาเกอร์ด้า
เจ้าจะไปตามทางที่พวกเราไป และนั่นก็คือการอยู่กับที่อ้าฮ่าฮ่า
ในขณะเดียวกัน ราชินีหิมะพยายามจะทำให้เคลืมทุกสิ่งทุกอย่างในอดีต นางทำสำเร็จมาถึงจุดหนึ่งแล้ว แต่ไม่ว่าจะทำยังไง เกอร์ดาก็ไม่ยอมไปจากความทรงจำของเค
เกอร์ด้า โอ้ยเกอร์ด้า เดี๋ยวอีกไม่นานหัวใจของเจ้าก็จะกลายเป็นน้ำแข็ง แล้วเจ้าก็จะจำอะไรไม่ได้สักอย่าง
เมื่อรู้ว่าเคโดนขังอยู่ในปราสาทของราชินี โจรสลัดสาวก็บอกให้เกอร์ด้าลืมเคไปซะ เพราะไม่มีทางใดที่จะช่วยเขาออกมาได้ ฉันจะไม่ลืม เขาเป็นเพื่อนฉัน ฉันต้องช่วยเขา เกอร์ด้าตอบ โจรสลัดสาวไม่ค่อยเข้าใจการยืนยันของเกอร์ด้านัก จริงๆ แล้วเธออยากให้เกอร์ด้าอยู่ที่นี่และเป็นเพื่อนเธอ แต่เกอร์ด้ามุ่งมั่นที่จะตามหาเคให้ได้ ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อช่วยเขา เนื่องจากว่าเธอไม่มีเพื่อน โจรสลัดสาวรู้สึกชื่นชมทัศนคติของเกอร์ด้ามาก และตัดสินใจช่วย วันต่อมาเมื่อพระอาทิตย์ขึ้น โจรสลัดสาวนำกวางเรนเดียร์มาให้เกอร์ด้า นี่เป็นกวางเรนเดียร์ที่วิ่งเร็วที่สุดในอาณาจักรหิมะ และเธอจะชี้ทางให้เกอร์ด้า
สัญญากับเรานะ ว่าจะเอาชนะนางแม่มดน้ำแข็งให้ได้ เราก็จะช่วยเรือของเราด้วย
ฉันสัญญา ฉันจะตอบแทนบุญคุณเธอ เกอร์ด้าตอบ เกอร์ด้าขี่กวางเรนเดียร์ออกไป ก่อนอื่นเธอต้องหาวิธีเอาชนะราชินีหิมะ กวางเรนเดียร์จะเป็นผู้บอกวิธีเธอให้ หลังจากการเดินทางอันยาวนาน พวกเขาก็มาถึงขั้วโลกเหนือ นักปราชญ์ชราต้อนรับพวกเขา
ในที่สุด เจ้าก็นำกระจกมาสินะ
เกอร์ด้าไม่เข้าใจว่านักปราชญ์ชรารู้เรื่องกระจกได้อย่างไร แต่อย่างไรก็ตาม เธอก็รู้ว่าเธอมาถูกที่แล้ว เธอจึงนำกระจกออกมาให้ชายชราดู หนูจะชนะราชินีหิมะได้ด้วยกระจกนี้หรอคะ
นี่คือกระจกวิเศษ มันจะแสดงแต่ความจริง ความจริงเท่านั้น ถึงแม้ว่ามันจะโดนซ่อน ไว้ลึกแค่ไหนก็ตาม
เพราะไม่มีสิ่งใดที่มีพลังมากกว่ารักแท้ พละกำลังที่แท้จริงของเราทุกคนคือความรัก เกอร์ดาได้รู้ถึงตัวตนของราชินีหิมะต้องขอบคุณนักปราชญ์ ถ้าเธอเผยความจริงได้ เธอก็จะเอาชนะนางได้ เพราะว่าจริงๆแล้วในอดีต ราชินีหิมะเป็นเด็กดี เต็มไปด้วยความรัก ทุกๆที่ที่เธอสัมผัส ดอกไม้จะบาน และดวงตายิ้มแย้มของเธอดูสว่างสดใสกว่าดวงอาทิตย์ เธอเป็นสาวน้อยที่มีเอกลักษณ์และมีความสุข เธอชื่อลีลา แต่ทุกคนกลับคิดว่าเธอเป็นแม่มดตัวน้อย จึงไม่อยากเล่นกับเธอ เมื่อโดนทิ้งไว้เพียงลำพัง ลีลาก็ไม่มีความสุขอีกต่อไป เธอเริ่มเกลียดชังทุกสิ่งทุกอย่างและทุกคนรอบตัวเธอ จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอขออธิษฐาน
ขอให้ทุกคนที่ใจร้ายกับฉันกลายเป็นน้ำแข็ง
จากนั้นเธอก็สร้างปราสาทหิมะและอาศัยอยู่ในนั้นห่างไกลจากทุกคนอยู่ตัวคนเดียวปราศจากความรักและความสุข เกอร์ด้ามาถึงปราสาทของราชินีหิมะและเข้าไปข้างใน เธอเห็นเคในมุมมุมหนึ่งเขากำลังแกะสลักหิมะ เธออยู่นี่นี่เอง ฉันเจอเธอแล้ว เค นี่ฉันเอง เกอร์ด้า จำฉันไม่ได้หรอ เคมองเกอร์ด้า แต่เขาจำเธอไม่ได้
ฮ่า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 หัวใจของเขาเหมือนกับทุกอย่างที่นี่ได้กลายเป็นน้ำแข็งไปแล้ว
เกอร์ด้าไม่สนใจสิ่งที่ราชินีหิมะพูด
ปล่อยเขาซะ เขาเป็นของฉันแล้ว ฉันจะเปลี่ยนแกให้เป็นน้ำแข็งด้วย
ไม่ แกไม่ทำหรอก เค ฉันรักเธอ เคเริ่มจำได้
เกอร์ด้า ใช่ ฉันนึกออกแล้ว
ด้วยความโกรธเกรี้ยว ราชินีหิมะเขย่าไม้กายสิทธิ์ด้วยความเร็วแสง และคำสาปน้ำแข็งก็พุ่งออกมา ตอนนั้นเอง เกอร์ด้าดึงกระจกออกมาและแนบมันเข้ากับคำสาป เมื่อคำสาปกระแทกกระจกมันก็หายไป และเวลานั้นก็มาถึง ราชินีหิมะมองกระจกของเกอร์ด้า และเห็นว่าภาพที่สะท้อนออกมานั้นไม่ใช่ตัวนาง นางเห็นหน้าของเด็กสาว หน้าของไลลา ทันใดนั้นเอง ราชินีหิมะก็กลับร่างเป็นสาวน้อยผู้อ่อนโยน และกลายเป็นไลล่าอีกครั้ง
ขอบคุณมากนะ ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าตัวเองเป็นใคร ฉันเป็นอิสระอีกครั้ง ลาก่อน
เคและเกอร์ด้ามองหน้ากัน และยิ้ม จากนี้ไปพวกเขาจะไม่แยกจากกันอีกแล้ว และจะเติบโตไปด้วยกัน เหมือนกับดอกกุหลาบที่เขาปลูกไว้ด้วยกันที่สวนหน้าบ้าน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีสามีภรรยาคู่หนึ่งอาศัยอยู่ แม้ว่าพวกเขาอยากจะมีลูกสักเพียงใด มันก็เป็นไปไม่ได้ วันหนึ่ง ภรรยาของเขาจึงไปหาแม่มดชรา และบอกนางว่าเธออยากมีลูก อย่าเศร้าไปเลยสาวน้อย ถ้าเจ้าต้องการทำอะไร มันก็มีทางเสมอ จงนำเมล็ดนี้ไปปลูกไว้ในกระถาง จากนั้นก็รอดู แล้วเจ้าจะต้องตกใจ ภรรยาของเขาดีใจมาก และขอบคุณนางด้วยความยินดี เพื่อเป็นการตอบแทนสำหรับความช่วยเหลือครั้งใหญ่นี้ เธอให้เงินกับแม่มดชราไป หลังจากนั้นเธอก็ตรงกลับบ้าน และนำเมล็ดไปปลูกไว้ในกระถาง ด้วยความอดทนอย่างสูง เธอเริ่มรอข้างๆกระถางต้นไม้ หลังจากนั้นไม่นาน ดอกไม้ลักษณะคล้ายดอกทิวลิปขนาดใหญ่ก็เริ่มบานขึ้น ณ ตอนนั้นเธอคิดกับตัวเองว่า ช่างเป็นดอกไม้ที่งดงามจริง ในขณะที่กลีบยังหลุบอยู่ เธอเอื้อมมือไปและจุ่มพิษมัน ต่อมาไม่นาน ใบไม้ก็เริ่มผลิขึ้น ภายในดอกไม้นี้มีเด็กคนหนึ่งนั่งอยู่ ด้วยความสับสนงุนงง เธอหยิบเด็กหญิงตัวจิ๋วขึ้นมาในมือ หนูตัวจิ๋วอะไรอย่างนี้ ชื่อของหนูคือ Thumbelina เธอสร้างเปลให้ Thumbelina จากเปลือกวอลนัท สร้างฟูกจากใบต้นไวโอเลตและผ้าห่มจากกลีบกุหลาบ Thumbelina ปรับตัวเข้ากับชีวิตใหม่ได้อย่างง่ายดาย ตอนกลางคืนเธอจะนอนบนเตียงที่ทำขึ้นสำหรับเธอเท่านั้น และในระหว่างวันเธอจะเล่นบนโต๊ะและร้องรำทำเพลง คืนหนึ่ง ในระหว่างที่เธอกำลังนอนอยู่บนเตียง เจ้ากบน่าเกลียดก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าต่าง มันเห็นเด็กหญิงนอนหลับอยู่ในเปลือกวอลนัท
อบอบโอ้โห ช่างเป็นเด็กตัวจิ๋วที่สวยงามอะไรเช่นนี้ เจ้าจะต้องเป็นเพื่อนที่ดีกับลูกชายข้าได้แน่
กบคว้าเปลือกวอลนัทให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ และออกไปนอกหน้าต่าง ใกล้ๆบ้านมีบึงน้ำ ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของเจ้ากบน่าเกลียดและลูกชาย ลูกชายของเจ้ากบน่าเกลียดก็อัปลักษณ์พอกับพ่อของตัวเอง เมื่อเขาเห็นเด็กหญิงตัวจิ๋วที่พ่อนำมาด้วย เขาตะโกนร้องเสียงดัง
ๆอบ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 หยุดส่งเสียงได้แล้ว แกจะปลุกเขาเปล่าๆ ถ้าเขาตื่นขึ้นคงวิ่งหนีด้วยความกลัวแน่ๆ อบอบ
พ่อและลูกชายจึงตัดสินใจหาที่อยู่ให้กับเด็กหญิง พ่อกบมีความคิดดีๆ
วางเธอลงบนลิลลี่ที่อยู่เหนือกระแสน้ำดีกว่า ถ้ามีน้ำล้อมรอบขนาดนั้นแล้ว คงหนีไปไหนไม่ได้หรอก อบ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 
พ่อกบยก Thumbelina พร้อมเปลของเธอ และวางไว้บนลิลลี่ใบหนึ่ง ในตอนเช้าเมื่ออาทิตย์ทอแสง ทัมเบลินาก็ตื่นขึ้น เมื่อเธอเห็นว่าเธอไม่ได้อยู่ที่บ้านและยังถูกล้อมรอบด้วยน้ำด้วยความหวาดกลัวเธอจึงเริ่มร้องไห้
<laughs> ที่นี่ที่ไหน
พ่อกบและลูกกบไปหาทัมเบลินา
นี่เพื่อนใหม่ของเธอ ฉันจะไปเตรียมบ้านใหม่ให้ จะอยู่ในที่น้ำลึกมากของบึง
พ่อกบและลูกกบหยิบเปลที่ทำจากเปลือกวอลนัทของทัมเบลินาแล้วว่ายน้ำออกไปทิ้งให้เธออยู่บนใบไม้อย่างนั้นณตอนนั้นเองกลุ่มปลาสีแดงที่ว่ายน้ำผ่านมาเกิดได้ยินสิ่งที่เจ้ากบน่าเกลียดพูด พวกเขาทนไม่ได้ที่เด็กหญิงผู้งดงามอย่างทัมเบลินาต้องไปอยู่ในบึงที่น่าเกลียด
ไม่ต้องห่วงนะสาวน้อย เราจะช่วยเธอเอง
ด้วยความสามัคคีพวกเขาเคี้ยวก้านลิลลี่ที่เธอนั่งอยู่จนหัก เมื่ออยู่คนเดียวแล้วใบไม้เข้าไปติดในกระแสน้ำและลอยออกไป เมื่อเดินทางไปตามกระแสน้ำด้วยใบไม้สีเขียวพวกนกที่เห็นเธอก็อดชื่นชมเธอไม่ได้ อ๋อเธอช่างงามและตัวจิ๋วจริงๆ ในระหว่างทางเธอก็ผ่านแมงอีนูนตัวเบ้อเริ่ม เขาฉวยเธอขึ้นไปอย่างรวดเร็วและวางเธอไว้บนต้นไม้ เมื่อขึ้นมาอยู่บนต้นไม้ ทัมเบลินาก็กลัวมาก คุณเป็นแมงประเภทไหนกันแล้วคุณเอาหนูมาไว้ที่นี่ทำไม
ฉันเป็นแมงอีนูน แล้วฉันก็ไม่เคยเห็นแมลงอย่างเธอมาก่อน เลยอยากให้เพื่อนๆได้เห็นด้วย
ต่อมาแมงอีนูนตัวอื่นๆที่นั่งอยู่บนต้นไม้ก็มาเยี่ยมเยียนทัมเบลินา ถึงจะพยายามไม่แสดงออกแมงอีนูนทั้งหมดก็อิจฉาในความงามเลิศของเธอ
ฮ่าฮ่าฮ่าเธอเป็นสิ่งมีชีวิตที่ตลกจริงๆ อ่อนแอ ปีกก็ไม่มี
อัปลักษณ์ให้มองยังแทบไม่อยากจะมองเลย
เธอจะไปไหนก็ไป เราไม่ต้องการสิ่งน่าเกลียดแบบเธออยู่ใกล้ๆเรา
Thumbelina ใช้เวลาช่วงหน้าร้อนทั้งหมดเพียงลำพัง เธอเอาชนะความหิวโหยและกระหายน้ำด้วยการดื่มน้ำจากดอกไม้ วันเวลาผ่านไปนานและอากาศเริ่มเย็นลง แต่ด้วยเสื้อผ้าฤดูร้อนของเธอ เธอจึงรู้สึกหนาว มีทุ่งหญ้าปรากฏขึ้นไกลๆ ทุ่งหญ้าถูกปกคลุมไปด้วยฟาง หลังจากเดินทางมานาน ทัมเบลินาก็มาถึงทุ่งจนได้ ข้างใต้ฟางเหล่านั้น เธอก็ค้นพบบ้านของหนูนา เมื่อคิดว่าน่าจะมีโอกาสได้อาหารบ้าง ทัมเบลิน่าเคาะประตูและขอข้าวบาเล่ หนูนาใจดีก็ให้เธอเข้ามา ทันทีที่เข้ามา เธอก็กินอาหารที่หนูนาให้หมดเกลี้ยงภายในพริบตา หนูนาชอบทัมเบลิน่ามาก ถ้าเธอเล่าเรื่องให้ฉันฟังทุกวัน ฉันจะให้เธออยู่จนจบฤดูหนาวเลย ด้วยความพึงพอใจเป็นอย่างมาก ทัมเบลิน่าตอบรับข้อเสนอ วันนี้เพื่อนบ้านฉันจะมาหา เขามีฐานะมากกว่าฉัน ถ้าเธอไปกับเขา เธอจะสบายมากเลย แต่ต้องรู้ไว้นะว่าสายตาของเขาแย่มาก เธอจะต้องเล่านิทานที่สนุกที่สุด และอยู่เป็นเพื่อนเขาไปตลอดกาล สักพักต่อมา ตัวตุ่นที่สวมผ้าขนสัตว์กำมะหยี่ก็ปรากฏตัวขึ้น ทัมเบลิน่าไม่ได้ชอบตัวตุ่นเท่าไหร่ แต่ก็ไม่อยากทำให้ผิดหวัง จึงยอมร้องเพลงให้เขาฟัง Fly, fly, ladybug, wedding will be tomorrow. Mommy will buy you new shoes and clothes tomorrow. ถึงแม้ว่าเขาจะมีสายตาไม่ดี ตัวตุ่นก็รู้ว่าตนชอบทัมเบลิน่ามาก และตัดสินใจนำเธอกลับบ้านไปด้วย
ฉันอุตส่าห์มาถึงที่นี่ได้ด้วยการขุดโพรงและสร้างอุโมงค์ ถ้าเธออยากเราจะกลับไปทางเดิมก็ได้นะ แล้วจะให้ดูบ้านฉัน
ทัมเบลิน่าลังเลที่จะไป แต่เมื่อเห็นว่าหนูนาเห็นด้วย ทัมเบลิน่าจึงตอบรับ เขาเริ่มออกเดินทาง ในระหว่างนี้พวกเขาเห็นนกนางแอ่นนอนอยู่กับพื้นพร้อมปีกตกลงมาด้านข้าง หัวและเท้าของมันขดอยู่ในขน
นกตัวนี้ไม่อยู่ตอนขามา สงสัยมันคงเพิ่งตกหลุมลงมา
ทัมเบลิน่านึกถึงพวกนกในป่าและจำเสียงร้องเจื้อยแจ้วเหนือหัวของเธอได้ เธอไม่สามารถทนเห็นพวกมันต้องมาเป็นแบบนี้ เธอเศร้ามาก ในตอนที่หนูนาและตัวตุ่นไม่ได้มอง เธอกลับไปที่นกนางแอ่นและมอบจุมพิตให้ นกตัวนี้อาจจะเป็นพวกเดียวกับที่ฉันพบในฤดูร้อน ถ้าเป็นเช่นนั้น ฉันติดหนี้บุญคุณเขาไว้มาก มาเร็ว ทัมเบลิน่า เรารอเธออยู่นะ คืนนั้นเธอนอนไม่หลับเลย เธอถักผ้านวมด้วยฟาง เธอไปที่โถงทางเดินและห่มผ้าให้นกนางแอ่น จากนั้นเธอนำใบมิ้นท์ไปแช่ให้เปียก และใช้มันเป็นผ้าห่ม วางไว้บนหัวของนก หายไวๆนะ เจ้านกน้อย วันต่อมา ทัมเบลิน่าไปดูอาการนก และพบว่ามันลืมตาแล้ว โอ้ฉันไม่รู้จะขอบคุณเธอยังไง เธอดูแลฉันดีเหลือเกิน อย่างนี้เดี๋ยวฉันก็หายแล้ว ถ้าฉันหายดีแล้ว ฉันจะสามารถไปอยู่กับเพื่อนๆในประเทศที่อบอุ่นขึ้นได้ ข้างนอกหนาวมากนะ เธอควรพักรักษาตัวในเตียงอุ่นๆเดี๋ยวนี้เลย หลังจากที่ทัมเบลิน่าให้คำแนะนำนกนางแอ่นไป เธอนำน้ำใส่กลีบดอกไม้มาและช่วยป้อนให้ หลังจากนั้นก็ได้ฟังเรื่องที่นกนางแอ่นปีกหัก หลังไปชนพุ่มไม้เข้า นกนางแอ่นไม่เร็วเท่าเพื่อนๆ เธอเหนื่อยล้าเลยร่วงลงมา ในที่สุด ฤดูใบไม้ผลิก็มาถึง และแสงอาทิตย์เริ่มกลับมาให้ความอบอุ่นกับพื้นดินอีกครั้ง นกนางแอ่นรู้ว่าถึงเวลาต้องบอกลา Thumbelina แล้ว เธออยากไปป่ากับฉันไหม ฉันก็อยากไปกับเธอนะ แต่หนูนาเพื่อนของฉันคงจะเศร้าน่าดู ฉันทิ้งเธอไปไม่ได้หรอก ถ้าอย่างนั้นลาก่อน Thumbelina เราอาจจะได้พบกันอีกในภายหน้านะ ด้วยน้ำตาคลอ Thumbelina มองดูนกนางแอ่นบินจากไป ด้วยฤดูร้อนที่ใกล้เข้ามา Thumbelina เริ่มกังวล ตอนนี้ก็ฤดูร้อนแล้ว แล้วเจ้าตุ่นสวมกำมะหยี่ก็อยากจะแต่งงานกับเธอ เราน่าจะไปหาเสื้อผ้าสวยๆกันนะ
เมื่อฤดูหนาวมาเยือน เตรียมมาอยู่ใต้ดินกับฉัน ทัมเบลิน่า
ก่อนที่ Thumbelina จะไปเริ่มใช้ชีวิตใต้ดินที่ทั้งหนาวและมืด เธอออกไปข้างนอกเป็นครั้งสุดท้ายเพื่อดูพระอาทิตย์ ขณะที่เธอกำลังจะเข้าไป เธอก็ได้ยินเสียงนกจากด้านบน เมื่อเธอมองขึ้นไป เธอเห็นนกนางแอ่นสุดที่รักของเธอ Thumbelina บอกนกนางแอ่นว่าเธอโดนบังคับแต่งงานกับตุ่น และเธอจะต้องใช้ชีวิตอยู่ใต้ดินที่ไม่มีแสงอาทิตย์ส่อง ฤดูหนาวมาถึงแล้ว เรากำลังเตรียมตัวไปประเทศที่อบอุ่นขึ้น มากับเราเถอะ เธอช่วยชีวิตฉันไว้ ฉันอยากตอบแทนบ้าง คราวนี้ Thumbelina ตอบรับข้อเสนอ และแล้ว Thumbelina กับนกนางแอ่นก็ออกเดินทาง เขาบินข้ามป่าหลายที่ ทะเลหลายแห่ง และภูเขาหลายลูกที่ปกคลุมด้วยหิมะ หลังจากนั้นเพื่อนคู่นี้ก็มาถึงประเทศที่อบอุ่นขึ้น สถานที่เหล่านี้ยอดเยี่ยมมาก แสงอาทิตย์สว่างจ้ากว่าเดิม และท้องฟ้าก็เป็นประกาย นี่คือบ้านของฉัน เลือกดอกไม้ที่ดีที่สุดให้กับตัวเองเลย สวยจัง นกนางแอ่นวาง Thumbelina ลงบนดอกไม้ที่งดงาม และท่ามกลางความสวยงามนี้ Thumbelina ก็มีความสุขมาก เมื่อนั่งอยู่ในดอกไม้และมองรายละเอียดรอบๆ เธอเหมือนโดนมนต์สะกด ในดอกไม้มีชายหนุ่มตัวจิ๋วที่มันวาวราวกับแก้ว ชายผู้นี้คือเทวดาประจำดอกไม้ ดอกไม้ทุกดอกจะมีเทวดาประจำ เขาสูงเท่านิ้วมือ มีปีกแวววาวบนไหล่ และมงกุฎสีทองบนหัว นี่เป็นครั้งแรกที่เทวดารูปหล่อได้พบกับเด็กสาวผู้งดงามที่มีขนาดเท่ากัน
ชื่ออะไรสาวงาม
ฉันชื่อทัมเบลินา เทวดาถอดมงกุฎออกจากหัวเขาและวางไว้บนหัวของทัมเบลินา
ถ้าเธอแต่งงานกับฉัน เธอจะเป็นราชินีแห่งดอกไม้ทั้งปวง เธอจะมีชีวิตที่เปี่ยมสุข
หลังจากที่ได้ใช้ชีวิตมาอย่างยากลำบาก การได้อยู่ในที่ที่สวยงามแบบนี้ ทัมเบลินาจึงดีใจที่ได้ยินคำขอแต่งงานจากเทวดารูปหล่อ เทวดาจับมือของทัมเบลินา และตอนนั้นเอง ปีกสองข้างก็ปรากฏขึ้นบนไหล่ของทัมเบลินา ทัมเบลินาได้เป็นราชินีนางฟ้า และพวกเขาก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขไปตลอดกาล